ยายส่งมาเหยียบจังหวัดตราดปุ๊บก็พายายส่งมาร้านนี้เลยปานสีรีสอร์ทของเจนกแก้วมา
โอ้ยมีแต่ปูล้วนๆเลยว่ะ กินมันนี้เหรอ มาถึงก็หิวเลยวันนี้บอยพาแม่มากิน
เออ
ที่จังหวัดตราด
นี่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 ข้าวผัดปูที่แท้จริง
โอ้ยแต่ปูเยอะมาก
ปลาหมึกอร่อยมาก
ถามพ่อก่อนพ่อเป็นไงบ้าง
พ่อไม่พูด
ร้านนี้เขาเขาเขาดูแลแขกบ้านแขกเมืองคนดังมากินหมดคนดังที่ดังที่สุดของร้านก็คือ BoyEntertainx ที่เขารูปอยู่ตรงนั้นอืมนะคนนั้นดังสุด
ดังสุด
เฮียอาร์ตมันชงตลอดแม่มันชงให้ตีกันตลอดเลยมาอิจฉาหนู
มึก
ไม่ได้เลยช่วงนี้มีแอบไปรับกันไปกินคงกินข้าวตั้งแต่วันนั้นยังพูดไม่หยุดเลยโอ้มันสั่งกุ้งไซส์ใหญ่
มึกก็ชิมอันนี้
อ้าว
ที่สุดในร้าน
ก็มันเรื่องจริง
อ่า
เออ
แล้วลูกเคยทำให้ไหม
นานๆ
เพราะว่าพี่บอยย้ำมากว่าต้องมา
อืม
อืม
ให้ทันกินมื้อเย็นร้านนี้
มาทั้งทียายส่งมาทั้งทียายส่งก็จะต้องได้กินของที่อร่อย
รู้สึกอร่อยมากทุกอย่างอร่อยจริงๆไปให้หมดลูกใครอยากกินอะไรกินไปกินให้เต็มที่
ที่ อ่า
อะไรหมดเอาออกแยกไว้ก่อนที่เหลือไว้ให้ตุ๊กกิน
เจโนแก้วบอกความจริงยายส่งเข้าไปนะถ้ายายส่งกินไม่หมดหนึ่งซี่โครงหนึ่งแถวนี้มื้อนี้ยายส่งต้องเลี้ยง
อ่า
มึงเอาไปที่อื่นก่อนได้ไหม โอ
อุ้ยอะไรเนี่ยเมืองตราดมีอะไรแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย
้
นี่แหละนี่แหละซี่โครงหมูกระโดดกำแพง
อันนี้ปลา
อันนั้นปลากระลาปลากระพงจ้ะ
ลาบปลากระพง
อร่อยมาก นุ่มจริงๆมันแทบจะละลายในปาก อันนี้เรื่องจริงรสชาติจัดจ้านอยู่
มือเนี่ยใกล้เคียงกันทุกร้านนะแต่อันเนี้ยเจโนแก้วเขาเนี่ยได้ของสด
อืม
เพราะเขาเป็นแม่ค้าขายของสด
อืม
อันนี้ของเด็ดของร้านนะคะปลาลิ้นหมาทอดกระเทียมยายส่งปลาลิ้นหมาทอดกระเทียม
พ่อชอบอันไหนจะกินอย่างนั้น อุ้ยปลาในหมา
นี่คือการทอดกระเทียมที่แท้จริงก็คือกระเทียมแบบมาจุกๆเลยเจโนแก้วปลาลิ้นหมาเนี่ยหากินยากเหมือนกันใช่ไหม
ชอบน้ำอ่ะ
หายาก
อร่อยจริง
เนื้อมันจะไม่เหมือนปลาหมาแม่น้ำ
มันนุ่ม
เป็นไง
ปลาลิ้นหมาแม่น้ำอ่ะมันจะไม่มีเนื้อ
อ่ะแม่เป็นคนทำกับข้าวแม่จะรู้ครับว่าปลาสดมันเป็นยังไง
อืม ใช่ปลาสดเนื้อจะเหนียวถ้าปลาตายแล้วนานแล้วเนี่ยเนื้อจะร่วน
เออ
แต่เต็มมากนกแก้ว
เจนกแก้วเนี่ยไปที่ท่าเรือไปสั่งกุ้งไซส์ใหญ่ที่สุดเท่าที่โลกใบนี้จะมี แล้วบอกว่าขอยายส่งมาอย่าให้เสียหน้าคนตราด
อืม
เพราะฉะนั้นการที่ไม่เสียหน้าคนตราดก็คือต้องเอาของสดขนาดมีพายุยังต้องสั่งเอาเรือออกไปหากุ้งที่ตัวใหญ่มากมาให้กุ้งใหญ่ไหมล่ะ
ใหญ่มาก
ในฐานะที่เราเป็นลูกยายส่งแล้วเรารู้ว่ายายส่งรักผัวมาก ให้ผัวยายส่งกินก่อน
แต่ในฐานะที่ผมเป็นลูกเยส่งแล้วผมรักเยส่งมาก
อ่า อ่า
ผมก็ให้แม่กินก่อน
อันนี้ให้กินเหรอให้กินหรือให้แทะ
แต่กูแต่กูบอกได้เลย
แม่ภูมิใจในตัวผมไหม ทำไม
เมื่อลูกหวังดีกูจะเลี้ยงหมา
ให้ก้อย
อ่า
ให้ลูกสาวยายส่งให้ลูกชายยายส่งอ่า
กูถ้าจะไม่ได้แดกกูถ้าจะไม่ได้แดก
หลานให้หลานยายส่งมาหลานยายส่งก๊อฟนี่ของก๊อฟ
ยังไง
มึงไปแจกเขาได้หมด
อันนี้ของหนูไงหนูควรจะได้ไหม
อ่า
ได้
อ่าแล้ว
อ่าแล้วนี่ของแม่
อันนี้ผักของกูคือเพื่อสุขภาพ
นี่ของแม่ โอเคไหม
โอเค
เราเราเราทำในสิ่งที่แม่คิดว่าแม่ทำไงแม่รักใครหนูให้หมด
น่ารักจริงๆเดี๋ยวให้ฝาก
นกแก้ว
นกแก้วไว้สักคนได้ไหม
ได้
เรียก
ฝากผัวเลย
ฝากผัว
ได
จะได้อ้วนท้วนกลับไป
้
อ๋อเหรออ่า
เออ แม่ไม่เคยคิดเลยว่าจะมาเจอแบบนี้ตกใจมาก
ยายส่งนะเขาถามว่ามาตราดอ่ะเขาจะโหลดของโหลดผักโหลดพริกโหลดหมูโหลดปลามาจากตลาดไทย
ใช่ แม่จะซื้อมา
บอกแม่เมืองตราดไม่ได้กันดารขนาดนั้นของกินอุดมสมบูรณ์แล้วเป็นไงจริงไหม
อืม
และอร่อยไหม
อร่อยมาก แม่ขอบคุณทุกคนเลยลูกขอบคุณกระทั่งบอยขอบคุณเจนกแก้วด้วยนะ ที่ทำอาหารอร่อยสุดยอดแต่ถ้าไม่มีบอยวันนี้ก็ไม่ได้กินนะ
ไม่ไม่ไม่บอยแค่พามานกแก้วแค่ทำแต่ส่งจ่ายเงิน
ขอบคุณ ไอ้เหี้ยกูกลับบ้านคนเดียว
เดี๋ยวฉันจะพายายส่งไปบุก center ของคลองใหญ่ซิตี้เป็นอำเภอท้ายสุดของจังหวัดตราดที่ติดอยู่กับ เขมร
อืม
อืมแล้วตอนนี้สุขภาพแม่เป็นไงบ้างเนี่ย
ก็ดีอยู่
ดีอยู่คืออะไรอ่ะ
ก็ไม่ไม่เป็นอะไร
ไม่เป็นไร
เออ สุขภาพดีร่างกายดีถึงได้มานี่ได้
อืม แม่หนูมีของมาฝากแม่นะเนี่ยซื้อซื้อของมาให้แม่แม่ต้องกินนะแม่รู้ไหมว่าคนแก่ญี่ปุ่นอ่ะอายุยืนเป็นร้อยปี
โห
เอาถูกไหมแม่เคยได้ยินข่าวไหมคนญี่ปุ่นน่ะ
มึงให้แม่อยู่อายุยืนร้อยปีไออาร์ตมันไม่ใช้กูไลฟ์ยันร้อยปี
เออ อ๋ออันเนี้ยไออาร์ตมัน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 นี่สมรู้ร่วมคิดมันอยากให้แม่อายุยืนแม่จะได้ทำคลิปเยอะๆคนญี่ปุ่นน่ะคนแก่แข็งแรงมาก
เหรอ
เพราะอะไรรู้ไหม
อืม
เพราะว่าตั้งแต่คนญี่ปุ่นตั้งแต่เกิดมาเขาจะมีอาหารชนิดหนึ่งที่คนญี่ปุ่นกินแล้วเขาจะกินมาตลอดก็คือนัตโตะนัตโตะก็คือถั่วเน่าแล้วในถั่วเน่าเนี่ย
เออ
มันจะมีสารบางอย่างที่ช่วยให้ หลอดเลือดไม่แข็งตัว
อืม
ช่วยให้คนแก่เนี่ยมีฮอร์โมนที่ดีช่วยให้ผู้หญิงที่หมดประจำเดือนแข็งแรงนี่พยายามเอามือบังไว้นะไม่ให้รู้ว่าเป็น
อืม ขนาด
product อะไรนะเดี๋ยวเขาหาว่าขายของ
นะ
อ่ะแต่หนูว่ารักแม่หนูอยากให้แม่กินของมันดีถาหมดแล้วเดี๋ยวเอามาให้อีก
เออ้ แม่ก็ขอขอบคุณบอยนะลูกนะ ที่ว่าให้แม่สุขภาพดีแล้วให้มาอยู่ที่อยู่อย่างแบบสนุกสนาน
เออ
มองไปแล้วมันมีความสุข
อืม
บ้านมันติดทะเลมาเช้าเล่นน้ำทะเลสนุก
สนุกไหม
สนุก
ชอบไหม
ตอนแรกก็ไม่ชอบ
อืม
พอมาอยู่อย่างนี้แบบมันไม่ปะปนกับใครก็สนุกอยู่
อืมสนุกอยู่
เล่นกับลูกกับหลาน
เดี๋ยวเราจะพายายส่งไปกินข้าววันนี้จะพายายส่งไป ชื่อว่าชุมชนคลองมะขาม ยายส่งงงว่าอะไรว่าคือส่วนที่แคบที่สุดในประเทศไทย
มีอยู่แค่นี้เอง
ยอดเขานั่นน่ะใช่ปะไปจนถึง
เออ
ต้นมะพร้าวก็คือก็คือทะเลเนี่ยแค่นี้สี่ร้อยเมตร
อืม
เนี่ยแคบที่สุด แม่ต้องไปดูในแผนที่ในแผนที่มันจะแบบเป็นติ่งย้อยเล็ก
อืม พอเลยจากตรงนี้ไปก็กัมพูชาเขมรหมด
เขมรไง ใช่เออเขมรหมดอ่ะถ่ายรูปหน่อยพ่อกับแม่ยืนถ่ายรูปหน่อยเดี๋ยวฝนตก แม่
ฮะ
มื้อนี้กินเต็มที่ลุงเอกเลี้ยงอ้าวรู้จักไหมลุงเอกอะ
ไม่
แม่ไม่รู้จักลุงเอก
ลูกเอกไหนวะ
ลุงเอกโอ้โหหนูก็ไม่รู้จัก
อ่ะ แล้วก็มาถามอืม
วันนี้ลุงเอกเนี่ยเขาเชิญยายส่งมากินนะ
อุ้ยน่ารักมากเลย
อืม
ก็ต้องขอบคุณลุงเอกนะ ไม่เหมือนกับปลาช่อนไทยนะ
ไม่เหมือนไม่เหมือนท่อน้ำ
ไม่เหมือนว่า
นี่ปลาช่อนทะเลปลาจาระเม็ดดำหนูว่ารักแม่หนูว่าของดีที่สุดให้แม่กินก้ามปู
เอออร่อยอ่ะ
แล้วเก็บ กระดองที่มันเปลือกเยอะให้ตุ๊ก
สวัสดีค่ะ
ลุงเอก เป็นไงบ้าง
ไม่ธรรมดา วันนี้เราก็มาหาคนไม่ธรรมดาเหมือนกัน
ผู้พิทักษ์ทะเลตะวันออกใน Google
อืม
ช่วงนี้มันจะเป็นช่วงฤดูกาลเนาะ
อ่า
อ่าช่วงนี้จะเป็นพวกกุ้งกับปูจะเยอะ นะครับ แล้วก็
อืมอืม
ช่วงหมึกเนี่ยจะน้อยหน่อย จะหนักไปกุ้งกับปูแล้วก็หอยเชลล์อาหารที่นี่อารมณ์ว่าสดเพราะเราเน้นจากเรือประมงพื้นบ้าน
อืม
อืมอร่อยมาก
เพราะว่าพาณิชย์มันเพราะว่า
มันมาก
เขาก็สู้เสีย
อ่า ลุงเอกเขาก็ทำท่องเที่ยวด้วยดูแลประมงด้วยมันก็คือต้องทำ
ท่องเที่ยวด้วย
อ๋อ
คู่กันไประบบนิเวศต้องดีฉันน่ารักแม่หนูว่าของอร่อยให้แม่กิน
เป็นที่แรก ของ ประเทศ
ดีมากลูก อร่อยมากเลย
ผมจะยอมแพ้พี่บอยไม่ได้ ผมก็เอาของอร่อยไหม
ทีนี้คือเน้นเน้นของสดของใหม่
ทำ ใช่สดมาก
อร่อยนะ
อร่อย
ก็ถือว่าบรรยากาศโอเคมากว่าลมไม่แรงมีฝนน้อยๆ
บรรยากาศดีมาก เนี่ยลุงเอกตัวจริง อร่อยมากนะอร่อยจริง
ปูผัดผงกะหรี่ดีมากอร่อยต้องร้องขออะร้องขอว่าขออีกขออีกกั้งทอดกระเทียมกั้งดองน้ำปลาปลาจาระเม็ดทอดราดพริกหอยเชลล์บัวผงกะหรี่หมึกแดดเดียวหมึกแดดเดียวก็อร่อยแล้วก็กุ้ง
เอาไปกั้ง ถ้าถามแม่นะแม่ชอบผัดปลา
ปลาดุก ผัดชาปลาดุกทะเลผัดชา
เออมันกินไม่เหมือนของตะของบ้านเรา อ๋อ
ระหว่างที่ลูกบอยกำลังเบิ้ลสองแม่เราเราเราได้อะไรแม่
ฮะ
เราได้อะไรแม่
นี่เราได้เราได้ปลาอืมแต่มันไม่รู้นะเราหนีมาเนี่ย
เนาะ
เออลูกบอยพามากินข้าวร้านลุงเอกดูที่ให้ปลาไปกูต้องไปซื้อกระทะใหม่มาเนี่ย
เออ
ฮะจริงเขาถามว่าแม่กินหมึกไข่เป็นไหมกูรีบตอบเลยว่ากินเป็น
แม่กินไหม เออ แล้วเขาก็เลย
นี่
แพง
ใส่ให้เนี่ย
เนาะ
ใช่ร้านครัวลุงเอก เอฟ ซี ของแม่ทุกคนนะลุงนะถ้าอยู่ใกล้อยู่แถวนี้จังหวัดตราดนะร้านลุงเอกมาแน่นอนเพราะว่าสดทุกอย่าง
สดทุกอย่างเลย
แล้วก็เจ้าของใจดีมากลูก
อ๋อ
แม่ นี่แม่บอกได้เลย กินครัวลุงเอกนะ แถมมีกลับบ้านด้วยน่ารักมาก
ยายส่งไปไหนมา
อุ้ยไม่บอกไง
อะไรอะอะไรอะไปไหนมาแล้วแม่ไปเอาของเขามาทำไม
เขาให้
เขาให้เหรอเขาให้หรือขอ
เขาให้ ไม่ต้องขอ ให้แม่จริงใช่ไหมอุ้ยน่ารักจริงไข่ปูเดี๋ยวจะไปผัดข้าวผัดเช้าโอ้โหตัวใหญ่มากว่าสับปุ๊ทอดปั๊บอุ้ยน่ารักมากอ่ะ
ไข่ปูเหรอ จะไงอะ ครัวลุงเอก
บายบายทุกค
happy มาก
น
happy เวอร์มาอีกไหมมาอีกไหม
เออ มา
มาอีกเหรอใครชวน
ยังไม่มีใครชวน